เสียงจอแจในห้องประชุมดังระงม ขณะที่ฉันเหลือบมองโทรศัพท์มือถือ หน้าจอของมันสว่างวาบขึ้นพร้อมกับสายเรียกเข้าจากพิมพ์ สามีของฉันเอง ฉันจึงก้าวออกมาที่โถงทางเดิน คิดว่าจะได้ยินคำพูดทักทายเหมือนเคย ทริปเป็นไงบ้าง จะกลับเมื่อไหร่นะ แต่สิ่งที่ได้ยินกลับเป็นน้ำเสียงเย็นชาและแฝงความสะใจของพีม พี่จะหย่ากับเธอนะ เขาพูดด้วยน้ำเสียงเหมือนผู้ชนะ แล้วพี่ก็ขายคอนโดของเราไปแล้วด้วย เธอคงต้องหาที่อยู่ใหม่เองนะ ขอให้สนุกแล้วกัน ชั่วขณะหนึ่ง ฉันแทบหยุดหายใจ ความน่าไม่อายของเขา การไม่รู้สึกผิดแม้แต่น้อย มันน่าหัวเราะสิ้นดี มือของฉันกำโทรศัพท์แน่นขึ้น เมื่อคำพูดของเขาซึมซาบเข้ามา คุณขายคอนโดไปแล้วเหรอคะ ฉันถาม พยายามคุมเสียงให้มั่นคง ใช่ เขาตอบพร้อมกับเสียงหัวเราะแห้งๆ นิชากับพี่ต้องใช้เงินสร้างอนาคตด้วยกัน ยังไงซะเธอก็สมควรได้อยู่ในที่ดีกว่าห้องเล็กๆ แบบนั้นอยู่แล้ว นิชา ชื่อนั้นทิ่มแทงใจฉัน แม้ว่าฉันจะสงสัยมาหลายเดือนแล้วว่าต้องมีใครอีกคน การกลับบ้านดึกๆของพีม การต้องเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดกระทันหัน และระยะห่างที่เพิ่มขึ้นระหว่างเรา ทุกอย่างล้วนชี้ไปที่มือที่สาม แต่การได้ยินเขาเอ่ยชื่อหล่อนออกมาอย่างไม่ใยดี ราวกับว่าฉันเป็นผู้บุกรุกในชีวิตของพวกเขานั้น มันจุดไฟในใจฉันให้ลุกโชน ฟังดูดีนี่คะ ฉันตอบกลับไปอย่างราบเรียบ ไม่มีทางที่ฉันจะให้เขาได้สมใจด้วยการได้ยินเสียงฉันแตกสลาย ฉันชื่อพิน และจนกระทั่งถึงสายโทรศัพท์นั้น ฉันคิดว่าฉันได้แต่งงานกับผู้ชายที่ไว้ใจได้ พิมพ์กับฉันคบกันมา 6 ปี และถึงแม้ว่าอะไรจะไม่ได้สมบูรณ์แบบเสมอไป แต่ฉันก็เชื่อมั่นในชีวิตคู่ของเรา เราทำงานหนักเพื่อซื้อคอนโดของเรา ห้องชุด2ห้องนอนใจกลางกรุงเทพ ที่ฉันตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็น มันไม่ใช่แค่บ้าน แต่มันเป็นสัญลักษณ์ของทุกสิ่งที่เราสร้างมาร่วมกัน หรืออย่างน้อย นั่นคือสิ่งที่ฉันเคยคิด เมื่อมองย้อนกลับไป มันก็มีสัญญาณเตือนอยู่แล้ว รอยร้าวเล็กๆ บนรากฐานที่ฉันเลือกที่จะมองข้าม ท่าทีเมินเฉยของพิมพ์ทุกครั้งที่ฉันถามเรื่องการเงิน นิสัยที่ชอบปัดความกังวลของฉันทิ้งไปด้วยรอยยิ้มเจ้าเสและจูบเร็วๆหนึ่งที ฉันเคยคิดเสมอว่าความมั่นใจของเขามาจากการที่เขารู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ แต่ตอนนี้ฉันตระหนักแล้วว่า มันมาจากความมั่นใจว่าเขาสามารถปั่นหัวฉันได้ต่างหาก วันที่เหลือผ่านไปเหมือนภาพเบลอ ฉันนั่งประชุมกับลูกค้า พยักหน้าในจังหวะที่ถูกต้อง ขณะที่ในหัวของฉันกำลังคิดวุ่นวาย พิมพ์คิดว่าเขาชนะแล้ว เขาคิดว่าเขาสามารถดึงพรมออกจากใต้เท้าฉัน ขายบ้านที่ฉันทำงานหนักเพื่อมันมา แล้วเดินจากไปอย่างลอยนวล แต่มีรายละเอียดสำคัญอย่างหนึ่งที่เขาไม่รู้ ชนคอนโดห้องนั้นเป็นชื่อของฉันคนเดียวมาหลายเดือนแล้ว ฉันจัดการโอนกรรมสิทธิ์หลังจากที่เราทำรีไฟแนนซ์เมื่อต้นปี ซึ่งเป็นสิ่งที่พิมพ์ก็ยอมตกลงโดยไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะมันหมายถึงอัตราดอกเบี้ยที่ลดลง เขาไม่เคยใส่ใจที่จะถามรายละเอียดหรืออ่านเอกสารที่เขาเซ็นเลยแม้แต่น้อย และความสะเพร่าของเขานี่แหละ ที่กำลังจะย้อนกลับมาทำลายตัวเขาเอง เมื่อฉันกลับมาถึงห้องพักในโรงแรม ความตกใจของฉันได้แปรเปลี่ยนเป็นความมุ่งมั่น ฉันจะไม่ร้องไห้หรืออ้อนวอน พิมพ์อยากจะสู้ใช่ไหม ได้เลย แต่นี่คือการต่อสู้ที่ฉันจะเป็นผู้ชนะ สายแรกที่ฉันโทรหาคือ ชน ทนายความและเพื่อนสนิทของฉัน ฉันเล่าสถานการณ์ให้เธอฟังอย่างละเอียดทุกขั้นตอน เสียงของฉันส่งบทนิ่งแม้ว่าหัวใจจะเต้นรัว เขาขายคอนโดไปแล้ว ชนทวนคำอย่างไม่อยากจะเชื่อ เขารู้ตัวบ้างไหมว่า เขาทำแบบนั้น โดยไม่ได้รับความยินยอมจากเธอไม่ได้ ดูเหมือนจะไม่นะคะ ฉันพูด มีแววขบขันแทรกเข้ามาในน้ำเสียง เขาคิดว่าเขาเอาเงินไปใช้สร้างชีวิตใหม่กับนิชาแล้วด้วยซ้ำ ชนหัวเราะอย่างเย็นชา หือ งั้นเขาก็เตรียมตัวเจอของจริงได้เลย การซื้อขายนั้นเป็นโมอา เธอพิสูจน์ได้ว่าเป็นเจ้าของแต่เพียงผู้เดียว และถ้าเขารับเงินจากผู้ซื้อไปแล้ว เขาก็จะโดนข้อหาฉ้อโกงเต็มๆ คำว่า ฉ้อโกงทำให้ฉันรู้สึกสะใจอย่างบอกไม่ถูก เราต้องทำยังไงบ้างคะ ฉันถาม อย่างแรก เราจะแจ้งผู้ซื้อว่า การซื้อขายไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ชนกล่าว จากนั้นเราจะร่างจดหมายทางการส่งให้พีม ชี้แจงผลที่จะตามมาจากการกระทำของเขา และถ้าเขายังโง่พอที่จะลองทำอะไรอีก เราจะฟ้องเขาขึ้นศาล เมื่อฉันวางสาย ความรู้สึกสงบออย่างประหลาดก็เข้ามาแทนที่ พิมพ์คิดว่าเขาฉลาดกว่าฉัน คิดว่าเขาทิ้งให้ฉันไร้ทางสู้ และต้องดิ้นรน แต่ในความเป็นจริง เขาแค่ขุดหลุมฝังตัวเองให้พบกับความอับยศสูครั้งใหญ่ที่สุด ฉันใช้เวลาที่เหลือของทริปไปกับการทำงาน แยกอารมณ์ของตัวเองออกจากกัน และทุ่มเทพลังงานทั้งหมดไปกับงานที่อยู่ตรงหน้า การถูกหักหลังมันเจ็บปวด แต่โอกาสที่จะได้ชีวิตของฉันคืนมา และได้เห็นความผยองของพิมพ์พังทลายลง มันทำให้ฉันมีเป้าหมายอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมานานหลายเดือน ตอนที่ฉันก้าวขึ้นเครื่องบินกลับบ้าน ฉันพร้อมแล้ว พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับพิมพ์ พร้อมที่จะทำลายคำโกหกของเขา และพร้อมที่จะเริ่มต้นบทใหม่ของชีวิต โดยไม่มีเขาอีกต่อไป นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของการเอาชนะ แต่มันคือการทวงคืนอำนาจควบคุมชีวิตของฉันกลับคืนมา เที่ยวบินกลับบ้านทำให้ฉันมีเวลาหลายชั่วโมงที่จะคิดว่าทุกอย่างมันพังทลายลงได้อย่างไร ความหยิ่งยโสของพิมพ์น่าทึ่งมาก เขาไม่ได้พยายามซ่อนเร้นการทรยศของเขาเลยด้วยซ้ำ ราวกับว่าฉันเป็นเพียงอุปสรรคอีกอย่างที่ต้องขจัดให้พ้นทางไปสู่อิสรภาพของเขา แต่แทนที่จะจมอยู่กับความโกรธ ฉันกลับมุ่งความสนใจไปที่สิ่งที่ฉันจะทำเมื่อกลับไปถึง พิมพ์คิดว่าฉันไร้ทางสู้ แต่เขาไม่รู้เลยว่าฉันกำลังเล่นเกมยาว โดยที่ตัวฉันเองก็ไม่เคยรู้มาก่อน ทันทีที่เครื่องบินแตะพื้นดิน สายแรกที่ฉันโทรหาก็คือชน พินกลับมาถึงแล้วนะ ฉันพูดขณะลากกระเป๋าเดินทางออกจากสายพาน ขั้นตอนต่อไปคืออะไร เราแจ้งผู้ซื้อไปแล้ว เธอตอบด้วยน้ำเสียงฉะฉาน และมีประสิทธิภาพ พวกเขาตกใจมาก และก็ไม่พอใจพิมพ์สุดๆ พวกเขายินดีที่จะให้ความร่วมมือ ซึ่งก็เป็นผลดีกับคดีของเรา แล้วพิมพ์ล่ะ ฉันถาม ฉันส่งจดหมายทางการไปที่อีเมลของเขาเมื่อเช้านี้ เธอกล่าว ในนั้นชี้แจงเรื่องความผิดกฎหมายของการซื้อขาย ความเป็นเจ้าของคอนโดแต่เพียงผู้เดียวของเธอ และผลที่อาจตามมาในข้อหาฉ้อโกง เขายังไม่ตอบกลับมานะ แต่ถ้าให้เดา ตอนนี้คงกำลังหัวฟัดหัวเหวี่ยงอยู่ ดี ฉันคิดในใจ ปล่อยให้เขากระวนกระวายไป เมื่อฉันกลับมาถึงบ้าน คอนโดเงียบสงัดอย่างน่าขนลุก ของของพิมพ์ยังคงวางอยู่ เสื้อแจ็คเก็ตของเขาพาดอยู่บนเก้าอี้ รองเท้าถูกโยนทิ้งไว้ข้างประตูอย่างไม่ใยดี แต่สถานที่แห่งนี้กลับรู้สึกเปลี่ยนไป เหมือนกับว่าพลังงานในห้องได้เปลี่ยนทิศทางไปแล้ว ฉันสูดหายใจลึกและวางกระเป๋าเดินทางลง รู้ดีว่าการเผชิญหน้ากำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้า และก็เป็นไปตามคาด พิมพ์บุกเข้ามาในเย็นวันนั้น ใบหน้าของเขาแดงก่ำด้วยความโกรธ ในมือถือโทรศัพท์ที่กำแน่น นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน เขาตะโกน พลางโบกจดหมายที่ชนส่งไป เธอกำลังจะบอกว่าฉันขายคอนโดไม่ได้งั้นเหรอ มันเป็นของฉันครึ่งหนึ่งนะ ไม่เลยค่ะพิมพ์ ฉันพูดอย่างใจเย็นพร้อมกับกอดดอก มันไม่ใช่ ชนเป็นชื่อของฉันคนเดียวมาหลายเดือนแล้ว คุณขายสิ่งที่คุณไม่ได้เป็นเจ้าของไม่ได้หรอกนะ เขาชักงักงัน ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความสับสนและโกรธเกรี้ยว เธอพูดเรื่องอะไร ฉันหยิบชนออกมาจากแฟ้มที่เตรียมไว้ ชูให้เขาดู หลังจากที่เราทำรีไฟแนนซ์ ฉันก็โอนชนเป็นชื่อของฉันคนเดียว คุณก็เซ็นยินยอมแล้วนี่คะ หรือว่าคุณแค่อ่านเอกสารผ่านๆ เหมือนที่เคยทำมาตลอด ชั่วครู่หนึ่งเขาไม่พูดอะไร จากนั้นสีหน้าของเขาก็บิดเบี้ยวเป็นรอยยิ้มเยาะ คิดว่าตัวเองฉลาดนักหรือไง เรื่องนี้มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะ ฉันตกลงซื้อขายไปแล้ว และเธอนั่นแหละที่จะต้องเสียหน้าเมื่อทุกอย่างพังไม่เป็นท่า ฉันจ้องมองเขาไม่กระพริบตา การซื้อขายนั่นเป็นโมแอปไปแล้วค่ะ พิมพ์ ผู้ซื้อก็รู้เรื่องแล้ว และพวกเขาก็พร้อมที่จะดำเนินการทางกฎหมายถ้าคุณไม่คืนเงินให้เขา อ้อ แล้วก็พูดถึงเรื่องเงินนะคะ ฉันก้าวเข้าไปใกล้ขึ้น ลดเสียงลง ถ้าคุณเอาเงินมัดจำนั่นไปใช้แม้แต่บาทเดียว คุณจะเจอปัญหาใหญ่กว่านี้อีก ความมั่นใจของพิมพ์เริ่มสั่นคลอนเป็นครั้งแรก เธอไม่รู้หรอกว่าเธอกำลังพูดถึงอะไร เขาพึมพำ หลบสายตาฉัน โอ้ ฉันรู้ดีเลยค่ะว่าฉันกำลังพูดถึงอะไร ฉันพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น คุณใช้เวลาหลายปีปฏิบัติกับฉันเหมือนกับว่าฉันใสซื่อเกินกว่าจะสังเกตเห็นสิ่งที่คุณทำ แต่เดาอะไรสิคะพีม ฉันใส่ใจทุกอย่างมาตลอด และตอนนี้คุณจะต้องรับผลที่ตามมาเอง เขาเริ่มเดินไปมา ความหงุดหงิดของเขาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นี่มันไร้สาระ เธอกำลังทำให้เรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่นะ เธอจะมาไล่ฉันออกจากที่นี่เฉยๆไม่ได้ ฉันเลิกคิ้ว ที่จริง ฉันทำได้ค่ะ คอนโดนี้เป็นของฉันตามกฎหมาย คุณจะอยู่ที่นี่ต่อก็ได้ แต่เพียงเพราะฉันให้เกียรติให้เวลาคุณไปหาทางหนีทีไล่ของตัวเอง แต่ขอพูดให้ชัดนะ ฉันจะไม่ไปไหนทั้งนั้น ในช่วง2-3วันถัดมา ความโกรธของพิมพ์แปรเปลี่ยน เป็นความสิ้นหวัง เขาโทรหาฉันซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทิ้งข้อความเสียงที่สลับไปมาระหว่างการอ้อนวอนและการข่มขู่ ในขณะเดียวกัน ชนก็ทำงานอยู่เบื้องหลัง เพื่อจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อย ผู้ซื้อยกเลิกสัญญาด้วยความโกรธที่พิมพ์ทำให้พวกเขาเสียเวลาและเสียเงิน และชลก็ได้ร่างเอกสารเบื้องต้นสำหรับการหย่า ตอนนี้สถานการณ์ของเธอได้เปรียบมากนะพิน เธอบอกฉันระหว่างการประชุมครั้งหนึ่ง พิมไม่มีอะไรจะมาต่อรองเลย ระหว่างการซื้อขายที่เป็นโมฆะกับข้อหาฉ้อโกงที่แขวนคอเขาอยู่ เขาจะต้องให้ความร่วมมือถ้าไม่อยากเจอปัญหาใหญ่กว่านี้ คำพูดของเธอทำให้ฉันโล่งใจ แต่ในขณะเดียวกันมันก็ย้ำเตือนฉันว่า ฉันปล่อยให้พิมพ์ควบคุมชีวิตของฉันมานานแค่ไหน เป็นเวลาหลายปีที่ฉันเมินเฉยต่อความไม่ใส่ใจ และความหยิ่งยโสของเขา บอกกับตัวเองว่ามันไม่คุ้มที่จะต้องมาทะเลาะ แต่ตอนนี้ฉันเห็นแล้วว่าฉันได้สละอะไรไปมากแค่ไหน และฉันก็ตั้งใจแน่วแน่ว่าจะทวงมันคืนมาทั้งหมด แพร เพื่อนสนิทของฉัน แวะมาที่ห้องในเย็นวันหนึ่งเพื่อช่วยฉันจัดระเบียบคอนโดใหม่ เราเก็บของของพิมพ์ใส่กล่อง ซ้อนกันไว้อย่างเรียบร้อยที่มุมหนึ่งของห้องนั่งเล่น แล้วเขา รับเรื่องทั้งหมดนี้ได้ไหม เธอถามพลางชูเนคไทแบรนด์เนมเส้นหนึ่งของเขาขึ้นมาพร้อมกับรอยยิ้มเยาะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ฉันพูด พลางหัวเราะออกมาทั้งที่ในใจยังวุ่นวาย เขายังเชื่อว่าเขาสามารถพูดจะหว่านล้อมให้ตัวเองรอดพ้นจากเรื่องนี้ได้ แต่ฉันไม่ยอมแล้วล่ะ ดีแล้ว เธอกล่าวพร้อมกับโยนเนคไทเส้นนั้นลงในกล่อง เขาไม่สมควรได้รับพื้นที่หรือเวลาของเธอแม้แต่นิดเดียว ฉันพยักหน้า รู้สึกขอบคุณการสนับสนุนของเธออย่างท่วมท้น เป็นเวลานานมากที่ฉันรู้สึกโดดเดี่ยวในชีวิตแต่งงาน ต้องแบกรับภาระทั้งทางอารมณ์และการเงินในขณะที่พีมเอาแต่รับความดีความชอบไปทั้งหมด แต่ตอนนี้ฉันมีคนที่อยู่เคียงข้างฉัน และนั่นทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไป จิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายในแผนของฉันเข้าที่ ในวันที่พีมพา นิชา มาที่คอนโด ฉันกำลังนั่งอยู่ที่โต๊ะอาหาร ตรวจดูเอกสารบางอย่างอยู่ตอนที่พวกเขาเดินเข้ามา ราวกับว่าพวกเขาเป็นเจ้าของที่นี่ นิชามองไปรอบๆด้วยรอยยิ้มเย่อหยิ่ง แขนของเธอคล้องแขนพีมไว้ ที่นี่สินะ ที่ที่เราจะมาอยู่กัน เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่หยดย้อยไปด้วยความรู้สึกเหนือกว่า ฉันลุกขึ้นยืน หัวใจเต้นรัว แต่ความตั้งใจของฉันแน่วแน่ ไม่ค่ะ ฉันพูดอย่างหนักแน่น ที่นี่คือที่ที่พีมเคยอยู่ แต่เธอ นิชา จะไม่ได้อยู่ที่นี่แน่นอน รอยยิ้มของเธอจางลง และเธอเหลือบมองพีม ซึ่งดูตกตะลึงไม่แพ้กันนี่มันอะไรกัน เขาถามเสียงดัง นี่น่ะเหรอ ฉันพูดพร้อมกับผายมือไปรอบๆคอนโด คือบ้านของฉัน ไม่ใช่ของคุณ ไม่ใช่ของเธอ และแน่นอนว่าไม่ใช่โรงแรมที่คุณจะมาพลอดรักกันหลังจากที่แทงข้างหลังฉัน สีหน้าของนิชากลายเป็นเย็นชา แต่เธอไม่พูดอะไร ในทางกลับกัน พิมพ์ดูเหมือนกำลังจะระเบิดออกมา เธอทำแบบนี้ไม่ได้นะ เธอกำลังไร้เหตุผล ฉันสบตาเขาอย่างไม่หวั่นไหว ไม่หรอกค่ะพิมพ์ สิ่งที่ไร้เหตุผลก็คือการที่คุณคิดว่าจะขายบ้านของฉัน เดินจากไปพร้อมกับเงิน และหวังว่าฉันจะยอมแพ้ไปง่ายๆ คุณโชคดีแค่ไหนแล้วที่ฉันยังไม่แจ้งความดำเนินคดีกับคุณ ในตอนนี้นั่นนะ พิมพ์ยืนอยู่ที่ประตู ใบหน้าของเขาแดงก่ำด้วยความคับข้องใจ ขณะที่นิชากอดดอก มองมาด้วยท่าทีที่ไม่สบายใจมากขึ้นเรื่อยๆ เธอนี่มันน่ารำคาญจริงๆนะพิน เขาพูดด้วยน้ำเสียงสิ้นหวัง เธอจะมาไล่ฉันออกจากบ้านของตัวเองไม่ได้ ฉันก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าว น้ำเสียงของฉันสงบแต่มั่นคง นี่คือบ้านของฉันค่ะ พีมโฉนเป็นชื่อของฉันมาหลายเดือนแล้ว และคุณก็รู้ดี คุณเซ็นเอกสาร โดยที่ไม่ได้อ่านมันด้วยซ้ำ เหมือนที่คุณทำมาตลอด เพราะฉะนั้น ไม่ค่ะ ที่นี่ไม่ใช่บ้านของคุณอีกต่อไป นิชาเหลือบมองพีม มือที่ทาเล็บอย่างสวยงามของเธอกำกระเป๋าแน่นขึ้น เดี๋ยวนะ เธอพูดเรื่องอะไร เธอถามด้วยน้ำเสียงแหลม คุณบอกว่านี่เป็นคอนโดของคุณ ว่าคุณขายมันไปแล้ว เขาผงงะ พยายามโบกมือปัด มันซับซ้อนนะ เดี๋ยวพี่จัดการเอง โอ้ มันไม่ซับซ้อนเลยค่ะ ฉันพูดก้าวเข้าไปใกล้ขึ้น เขาพยายามจะขายคอนโดที่ไม่ใช่ของตัวเอง การซื้อขายนั่นเป็นโมฆะไปแล้วค่ะพีม และนั่น ตอนนี้ คุณไม่มีที่ยืนอีกต่อไปแล้ว ความเยือกเย็นของนิชาพังทลายลง หมายความว่าเงินที่คุณบอกว่าคุณมี เธอหยุดพูดกลางคัน เสียงของเธอสูงขึ้น โอ้พระเจ้า นี่คุณโกหกเรื่องนั้นด้วยเหรอ นิชา ให้พี่อธิบายก่อน พีมพูดอย่างรวดเร็ว ยกมือขึ้นห้าม แต่เธอไม่ฟัง ไม่ต้องค่ะ ฉันพูดตัดบทเขา ให้ฉันอธิบายเอง พีมพยายามจะขายคอนโดหลังนี้ลับหลังฉัน คิดว่าจะฮุบเงินแล้วทิ้งให้ฉันไม่มีอะไรเลย แต่สิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือ ฉันโอนโฉนเป็นชื่อของฉันคนเดียวมาหลายเดือนแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่เขาขายมันไม่สำเร็จนะ แต่เขายังมีความผิดฐานฉ้อโกงด้วยการแสร้งทำเป็นว่าตัวเองมีสิทธิ์ขาย ปากของนิชาอ้าอ้าหุบหุบเหมือนปลาขาดอากาศ ฉ้อโกงเหรอ เธอกระซิบ พลางถอยห่างจากเขา นี่คุณจริงจังเหรอ ใช่ค่ะ ฉ้อโกง ฉันพูดพร้อมกับกอดอก และฉันก็พร้อมที่จะแจ้งความดำเนินคดี ถ้าเขาไม่เก็บของแล้วออกไปจากที่นี่ภายในสิ้นวันนี้นะคะ ในที่สุด เปลือกนอกของพิมพ์ก็แตกสลาย เธอทำแบบนี้ไม่ได้นะพินเขาพูด น้ำเสียงอ้อนวอน เราอยู่ด้วยกันมา 6 ปีนะ เธอจะมาไล่พี่ไปแบบนี้ไม่ได้ คุณไล่ฉันไปตั้งแต่วินาทีที่คุณโทรศัพท์มาแล้ว ฉันพูด น้ำเสียงแข็งกร้าว คุณบอกฉันว่าคุณจะหย่า และหัวเราะเยาะเรื่องที่ฉันต้องหาที่อยู่ใหม่ คุณไม่ใช่แค่ทรยศฉันนะพีม คุณพยายามจะทำลายฉันด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นอย่ามายืนตรงนี้ แล้วทำตัวเป็นเหยื่อเลย นิชาถอยหลังไปอีกก้าว ดวงตาของเธอเหลือบมองระหว่างเราสองคน นี่มันบ้าไปแล้ว เธอพึมพำ พลางกอดกระเป๋าแน่นขึ้น คุณไม่ได้บอกฉันเรื่องพวกนี้เลยนะพีม คุณบอกว่าคุณจัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เขาหันไปหาเธอ ความสิ้นหวังฉายชัดบนใบหน้า นิชา พี่แก้ไขได้นะ พี่แค่ต้องการ เธอตัดบทเขาด้วยการยกมือขึ้น ไม่ต้อง ไม่ต้องเลย ฉันจะไม่เข้าไปยุ่งกับปัญหาของคุณเด็ดขาด พูดจบ เธอก็หันหลังกลับและเดินจากไปอย่างรวดเร็ว ทิ้งให้เขายืนตะลึงอยู่ตรงนั้น ฉันอดไม่ได้ที่จะยิ้มขณะที่ประตูคลิกลงกลอนอยู่ข้างหลังเธอ ดูเหมือนว่าคุณจะเหลือตัวคนเดียวแล้วนะคะ ฉันพูด พลางหันกลับมาหาพีม ทีนี้เรามาคุยกันดีกว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป เขาทรุดตัว ลงนั่งบนโซฟา ซบหน้าลงกับฝ่ามือ พิน ได้โปรด พี่ทำพลาดไปแล้ว พี่รู้ แต่เธอไม่จำเป็นต้องทำถึงขนาดนี้ก็ได้ คุณพูดถูกค่ะ ฉันพูด พลางหยิบแฟ้มเอกสารจากเคาน์เตอร์ครัว มาวางบนโต๊ะกาแฟตรงหน้าเขา ฉันไม่จำเป็นต้องทำถึงขนาดนี้ แต่ฉันจะทำ นี่คือเอกสารการหย่า ทนายของฉันร่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว และฉันแนะนำให้คุณรีบเซ็นมันซะ ยิ่งคุณทำเร็วเท่าไหร่ เราทั้งคู่ก็จะยิ่งได้เดินหน้าต่อไปเร็วขึ้นเท่านั้น เขามองแฟ้มนั้นนิ่งใบหน้าซีดเผือด เธอเกลียดพี่ขนาดนั้นเลยเหรอ เกลียดคุณเหรอ ฉันหัวเราะอย่างขมขื่น ไม่หรอกค่ะพีม ฉันไม่ได้เกลียดคุณ ฉันสมเพชคุณต่างหาก คุณมีทุกอย่าง คนที่รักคุณ บ้านที่เราสร้างมาด้วยกัน แล้วคุณก็โยนมันทิ้งไปทั้งหมด เพียงเพราะคุณมองไม่เห็นอะไรนอกจากอีโก้ของตัวเอง ฉันยืนขึ้น หัวใจเต้นรัว แต่ความตั้งใจของฉันแน่วแน่ ฉันต้องการให้คุณออกไปจากที่นี่ภายในสิ้นวันนี้ เก็บของของคุณไป แล้วไปหาที่อยู่เอาเอง นี่เป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันจะให้ความเมตตากับคุณ เขาอ้าปากจะเถียง แต่ก็หยุดลง ไหล่ของเขาลู่ลงอย่างพ่ายแพ้ ก็ได้ เขาพึมพำ ฉันจะไป ดีค่ะ ฉันพูดพลางเดินไปที่ประตู แล้วก็อย่าคิดจะลองทำอะไรอีกนะ ชนจัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว และถ้าครั้งหน้าคุณล้ำเส้นอีก ฉันจะไม่ลังเลที่จะให้ศาลเป็นคนจัดการ ขณะที่ฉันเปิดประตู พิมพ์ก็ลุกขึ้นช้าๆ คว้าเสื้อโค้ทของเขา เขาไม่ได้มองหน้า ฉันตอนที่เดินออกไป ฝีเท้าของเขาหนักอึ้งไปด้วยความพ่ายแพ้ ชั่วขณะหนึ่ง ฉันรู้สึกเศร้า ไม่ใช่เพื่อเขา แต่เพื่อชีวิตที่เราเคยจะมีได้ ถ้าหากเขาเป็นผู้ชายในแบบที่ฉันเคยคิดว่าเขาเป็น แต่ชั่วขณะนั้นก็ผ่านไปอย่างรวดเร็ว ถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกโล่งใจ ฉันปิดประตูตามหลังเขา ล็อกด้วยกุญแจดอกใหม่ที่เพิ่งไปทำมา นี่คือบ้านของฉันแล้ว และจะไม่มีใคร โดยเฉพาะพิมพ์ มาเอามันไปจากฉันได้อีก ความเงียบในคอนโดหลังจากที่พิมพ์จากไปนั้นดัง ออกลูชิตินนี้เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่ฉันรู้สึกเหมือนได้หายใจอย่างเต็มปอด พื้นที่นี้ไม่รู้สึกหนักอึ้งด้วยการมีอยู่ของเขา ความเห็นแก่ตัว หรือคำโกหกของเขาอีกต่อไป มันมีเพียงแค่ฉัน บ้านที่ฉันสร้างขึ้นมา และการตระหนักรู้อย่างเงียบๆว่าฉันได้ชนะแล้ว ไม่ใช่แค่ชนะเขา แต่ชนะทุกความสงสัยที่ฉันเคยมีเกี่ยวกับการลุกขึ้นสู้เพื่อตัวเอง ฉันยืนอยู่กลางห้องนั่งเล่น มองดูความว่างเปล่าในที่ที่ของของเขาเคยอยู่ เก้าอี้เล่นเกมตัวใหญ่ของเขา เสื้อทีมฟุตบอลที่รกผนัง และโต๊ะกาแฟราคาแพงที่เขายืนกรานจะเก็บไว้ ทั้งหมดหายไปแล้ว คอนโดดูสะอาดขึ้น สว่างขึ้น เหมือนกับว่ามันเป็นของฉันอีกครั้ง แพรแวะมาในเย็นวันนั้น พร้อมกับอาหารที่ซื้อมาและไวน์1 ขวด เขาไปจริงๆแล้วเหรอ เธอถาม พลางทิ้งตัวลงบนโซฟาอย่างเหนื่อยอ่อน ไปแล้วและไม่กลับมาอีก ฉันพูดพลางรินไวน์2 แก้ว ฉันให้เวลาเขาถึงสิ้นวันในการเก็บของเขาไม่เถียงเลย แพรยกแก้วขึ้น แด่การเริ่มต้นใหม่ และชัยชนะที่สมควรได้รับ ฉันชนแก้วกับเธอ รู้สึกว่าน้ำหนักของสัปดาห์ที่ผ่านมาค่อยๆจางหายไป แด่การไม่ยอมให้ใครมาเหยียบย่ำฉันได้อีกต่อไป ในช่วง2-3 วันถัดมา ฉันเริ่มทวงคืนคอนโดทีละชิ้น ฉันจัดเฟอร์นิเจอร์ใหม่ ย้ายงานศิลปะชิ้นโปรดมาไว้ในห้องนั่งเล่น และเติมเต็มพื้นที่ด้วยสิ่งที่ทำให้ฉันมีความสุข มันไม่ใช่แค่การตกแต่งใหม่ แต่มันคือการเปลี่ยนคอนโดให้เป็นภาพสะท้อนของตัวตนของฉัน ไม่ใช่คนที่พิมพ์พยายามจะปั้นแต่งให้ฉันเป็น โชโทรมาอัปเดตเรื่องทางกฎหมาย น้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความมั่นใจที่ทำให้ฉันรู้สึกเหมือนไม่มีอะไรมาขวางกั้นได้ ข้อหาฉ้อโกงถูกถอนไปแล้วนะ เพราะผู้ซื้อตัดสินใจไม่เอาความ เธออธิบาย แต่เอกสารการหย่ากำลังดำเนินไปอย่างราบรื่น เมื่อพิมพ์เซ็น เธอก็จะเป็นอิสระอย่างเป็นทางการ การได้ยินคำว่าอิสระทำให้หน้าอกของฉันรู้สึกโล่ง มันไม่ใช่แค่เรื่องการหย่า แต่มันคือทุกสิ่งที่ฉันแบกกลับมานานหลายปี ความขุ่นเคือง ความสงสัยในตัวเอง ความรู้สึกเหมือนติดอยู่ในชีวิตแต่งงาน ที่ไม่เห็นคุณค่าของฉัน ในที่สุดทั้งหมดก็ถูกปลดปล่อย พิมพยายามติดต่อมา2-3 ครั้ง ข้อความของเขามีตั้งแต่คำขอโทษครึ่งครึ่งกลางๆ ไปจนถึงความพยายามที่น่าสมเพชที่จะทำให้ฉันรู้สึกผิดจนต้องยอมคืนดี พี่ทำผิดไปแล้ว ข้อความหนึ่งเขียนไว้ เราคุยกันหน่อยไม่ได้หรอ อีกข้อความหนึ่งดูสิ้นหวังกว่า เธอกำลังจะทำลายชีวิตพี่นะพิน นั่นคือสิ่งที่เธอต้องการหรอ ฉันไม่ได้ตอบกลับ เป็นครั้งแรกที่ฉันจะไม่เสียพลังงานไปกับการพยายามซ่อมแซมสิ่งที่พังเกินเยียวยา เขาได้เลือกทางของเขาเองแล้ว และตอนนี้เขาก็ต้องรับผลที่ตามมา ภายในสิ้นสัปดาห์ คอนโดก็ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นที่ใหม่ อบอุ่น น่าอยู่ และเป็นของฉันโดยสิ้นเชิง ขณะที่ฉันนั่งบนโซฟาพร้อมกับชาหนึ่งถ้วย มองแสงไฟของเมืองที่ส่องประกายอยู่นอกหน้าต่าง ฉันนึกถึงทุกสิ่งที่เกิดขึ้น การสะเรดของพิมพ์เป็นเรื่องที่น่าตกใจก็จริง แต่มันก็เป็นการปลุกให้ฉันตื่นด้วย เป็นเวลานานเกินไปที่ฉันปล่อยให้ตัวเองเชื่อว่าฉันไม่สมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้ ว่าฉันต้องยอมรับเศษเสี้ยวของความเคารพและความรักที่เขาตัดสินใจจะโยนมาให้ แต่ตอนนี้ฉันรู้ดีกว่านั้นแล้ว ฉันไม่ใช่แค่กำลังทวงคืนคอนโดของฉัน ฉันกำลังทวงคืนชีวิตของฉันกลับคืนมา1 เดือนต่อมา ชีวิตของฉันดูแตกต่างไปอย่างสิ้นเชิง คอนโดเปลี่ยนไปจนจำแทบไม่ได้ ไม่ใช่เพราะการปรับปรุงครั้งใหญ่ แต่เป็นเพราะความรู้สึกที่มันมอบให้ มันเป็นพื้นที่ที่สะท้อนตัวฉัน รสนิยมของฉัน บุคลิกของฉัน และความเป็นอิสระที่ฉันเพิ่งค้นพบ การไม่มีข้าวของรกๆ และการมีอยู่ที่น่าอึดอัดของพีมทำให้บ้านรู้สึกเบาสบาย และเป็นอิสระมากขึ้น การหย่าดำเนินไปอย่างราบรื่น ชนจัดการทุกอย่างได้อย่างแม่นยำ ทำให้พิมพ์ไม่มีช่องทางที่จะโต้เถียงหรือทำให้กระบวนการซับซ้อนขึ้น เขาเซ็นเอกสารโดยไม่ค่อยมีปัญหา อาจจะตระหนักได้ว่าเขาไม่มีอะไรจะมาต่อรองอีกแล้ว ไม่มีการเผชิญหน้าครั้งใหญ่ ไม่มีการวิงวอนทางอารมณ์ให้กลับมาคืนดี มีเพียงการตัดขาดที่เยือกเย็นและสะอาดสะอ้าน ซึ่งให้ความรู้สึกทั้งหวานอมขมกลืน และน่าพึงพอใจอย่างสุดซึ้ง วันหนึ่ง ขณะที่ฉันกำลังคัดแยกเอกสารเก่าๆ ฉันก็เจอรูปถ่ายของพิมพ์กับฉันจากช่วงปีแรกๆที่คบกัน เรากำลังยิ้ม กอดคอกัน เต็มไปด้วยความหวังและคำสัญญา ฉันจ้องมองมันอยู่ครู่หนึ่ง ปล่อยให้ความทรงจำไหลบ่าเข้ามา มันเคยมีช่วงเวลาที่ดี ช่วงเวลาที่ฉันเชื่ออย่างสุดใจว่าเรากำลังสร้างชีวิตไปด้วยกัน แต่ช่วงเวลาเหล่านั้นได้หายไปแล้ว ถูกบดบังด้วยความละเลย การบงการ และการสรยศมานานหลายปี ฉันสอดรูปถ่ายนั้นเข้าไปในซองจดหมายและเก็บมันไว้ในลิ้นชัก มันไม่คุ้มค่าที่จะวางไว้ให้เห็น แต่ฉันก็ยังไม่พร้อมที่จะทิ้งมันไป มันเป็นส่วนหนึ่งของอดีตของฉัน แต่มันไม่ได้นิยามตัวตนของฉันอีกต่อไป แพรกับฉันฉลองการหย่าที่เสร็จสมบูรณ์ด้วยอาหารค่ำและเครื่องดื่มที่รูฟท็อปบาร์สุดเก๋ใจกลางเมือง อราเธอเปล่งประกายมากเลยนะ เธอบอกพร้อมกับยกแก้วค็อกเทลขึ้นมาเพื่อดื่มอวยพร ชีวิตโสดเหมาะกับเธอมาก ฉันหัวเราะ รู้สึกถึงความอบอุ่นที่ไม่เคยรู้สึกมานานหลายปี ไม่ใช่ชีวิตโสดหรอก ฉันพูด แต่มันคืออิสรภาพต่างหาก เป็นครั้งแรกที่ฉันไม่รู้สึกเหมือนกำลังใช้ชีวิตอยู่ภายใต้กฎของคนอื่น เราดื่มอวยพรให้กับสิ่งนั้น และเมื่อค่ำคืนดำเนินไป ฉันก็รู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ ฉันได้เผชิญหน้ากับช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดช่วงหนึ่งในชีวิต และก้าวผ่านมันมาได้อย่างแข็งแกร่งกว่าเดิม ฉันไม่ได้แค่รอดชีวิต ฉันกำลังเติบโตอย่างงดงาม กลับมาที่บ้าน ฉันเริ่มวางแผนสำหรับอนาคต คอนโดได้กลายเป็นมากกว่าที่หลบภัย มันเป็นสัญลักษณ์ของทุกสิ่งที่ฉันได้ทวงคืนกลับมา แต่ฉันรู้ว่าฉันจะไม่อยู่ที่นี่ตลอดไป สักวันหนึ่ง ฉันจะย้ายไปอยู่ที่ใหม่ ที่ที่ไม่มีเงาของชีวิตที่เคยมีร่วมกับพิมพ์หลงเหลืออยู่ จนกว่าจะถึงวันนั้น ฉันตั้งใจว่าจะใช้ทุกช่วงเวลาในพื้นที่ที่ฉันต่อสู้มาอย่างหนักเพื่อรักษามันไว้ให้คุ้มค่าที่สุด คืนนั้น ขณะที่ฉันขดตัวอยู่บนโซฟา ความรู้สึกสงบก็แผ่ซ่านไปทั่วตัวฉัน ฉันนึกถึงตอนที่พิมพ์หัวเราะในโทรศัพท์สายนั้น มั่นใจเหลือเกินว่าเขาเป็นผู้ชนะ และฉันก็อดไม่ได้ที่จะยิ้ม ความหยิ่งยโสของเขาคือหายนะของเขาเอง และความแข็งแกร่งอย่างเงียบๆของฉันคือเครื่องพิสูจน์ชัยชนะ นี่ไม่ใช่แค่การสิ้นสุดชีวิตคู่ แต่มันคือการเริ่มต้นบทใหม่ของชีวิต บทที่ฉันเป็นคนกุมบังเหียนด้วยตัวเอง และหลังจากที่ไม่ได้รู้สึกมานานแสนนาน ในที่สุดฉันก็รู้สึกเป็นอิสระอย่างแท้จริง